สรุปผลการปฏิบัติงาน นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก ประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2563 วันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยนางนิตยา โชติบูลย์ ครูผู้ช่วย เข้ารับเกียรติบัตรชมเชย รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. 2563 ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นผู้มอบ ณ ห้องประชุมพระธาตุเชิงชุม ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก เข้าร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการ และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ดังนี้ 1. ประชุมหารือเรื่องการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย จำนวน 4 ครัวเรือน ของชุมชนบ้านกลาง ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ที่เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือน เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2563 2. การนำกิจกรรมร่วมงานกาชาดประจำปี พ.ศ. 2564 เพื่อหารายได้สมทบกาชาดจังหวัดสกลนคร โดยมีนายปรีชา มณีสร้อย นายอำเภอกุดบาก เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกุดบาก วันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ เทศบาลตำบลทั้ง 4 แห่ง และสภาวัฒนธรรมอำเภอ มอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ทำให้บ้านเรือนราษฎรในพื้นที่ได้รับความเสียหายจำนวน 5 หลังคาเรือน ในพื้นที่บ้านกลาง หมู่ที่ 3 ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยครูและบุคลากร กศน.อำเภอกุดบาก ได้ร่วมนำเงินและสิ่งของไปบริจาคให้ผู้ประสบอัคคีภัย เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 2,550 บาท และสิ่งของประกอบด้วย ผ้าห่ม หมอน เสื้อผ้า ณ บ้านกลาง ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก เข้าร่วมประชุมประจำเดือน กำหนดแนวทางการปฏิบัติงาน กำกับติดตาม และร่วมวางแผนการดำเนินงานประจำปี 2564 ณ ห้องประชุม กศน. อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยครูและบุคลากร กศน. อำเภอกุดบาก เข้าร่วมกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการทางการแพทย์กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ประกอบด้วยกิจกรรมการตรวจรักษาพยาบาล ทันตกรรมเคลื่อนที่ การแพทย์แผนไทย การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม และการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ณ โรงเรียนบ้านหนองค้าดาราการ หมู่ที่ 12 บ้านหนองค้า ตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมการจัดงานรวมน้ำใจไทกะเลิงและชนเผ่าอำเภอกุดบาก ประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก มอบหมายให้บุคลากรและครู กศน. อำเภอกุดบาก เข้ารับการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ของการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร และเป็นการซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ ณ หอประชุมอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก มอบหมายให้นางนิตยา โชติบูลย์ ครูผู้ช่วย และนางสาวอรุมา dablaum ครู กศน. ตำบลกุดบาก ร่วมเป็นกรรมการการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน บ้านกลาง หมู่ที่ 3 ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ซึ่งผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดคือ นายวัชรินทร์ ไพคำนาม วันที่ 18 ธันวาคม พศ 2563 นางปัทมาเวียงอิน ผู้อำนวยการกศนอำเภอกุดบาก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรกศนอำเภอกุดบาก ร่วมต้อนรับนายธริศประสานสอน รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน แวะเยี่ยมให้กำลังใจพบปะ เยี่ยมชมการดำเนินงานกศนอำเภอกุดบาก และห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดบาก ในฐานะที่ท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศนจังหวัดสกลนคร ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 20 ธันวาคม พศ 2563 นางปัทมาเวียงอิน ผู้อำนวยการกศนอำเภอกุดบาก มอบหมายให้ครูและบุคลากรกศนอำเภอกุดบาก ร่วมเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ของการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ณ ตำบลกุดบาก หมู่ที่ 2 ตำบลนาม่อง หมู่ที่ 5 และตำบลกุดไห หมู่ที่ 10 และ 11 วันที่ 23 ธันวาคม นางปัทมาเวียงอิน ผู้อำนวยการกศนอำเภอกุดบาก มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรกศนอำเภอกุดบาก จัดโครงการเสริมสร้างสุขภาวะ สุขอนามัย ห่างไกลโรคภัยและภาวะซึมเศร้า ของประชาชนในชุมชนอำเภอกุดบาก ณ ตำบลนาม่อง ตำบลกุดไห และตำบลกุดบาก วันที่ 23 ธันวาคม พศ 2563 เวลา 10 นาฬิกา นางปัทมาเวียงอิน ผู้อำนวยการกศนอำเภอกุดบาก เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ พศ 2563 โดยมีวาระการประชุมดังนี้ ด้วยในอำเภอกุดบากได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางรถยนต์ ช่วงเทศกาลปีใหม่ พศ 2563 โดยใช้หลักกฎระเบียบหมู่บ้าน และพลังอาสาสมัคร จิตอาสาพระราชทาน ด่านครอบครัว รั้วชุมชน โดยใช้ชื่อรณรงค์ว่า ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ ณ หอประชุมอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 24 ธันวาคม พศ 2563 นางปัทมาเวียงอิน ผู้อำนวยการกศนอำเภอกุดบาก มอบหมายให้ครูและบุคลากรกศนอำเภอกุดบาก จัดทำโครงการชุมชนรักการอ่าน ตำบลกุดบาก และตำบลนาม่อง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป อ่านหนังสือให้มากขึ้น โดยกศน.อำเภอกุดบาก มีห้องสมุดประชาชน ไว้ให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการอ่านหนังสือ และยืมหนังสือ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ประชาชนและเยาวชนให้การสนใจเป็นจำนวนมาก มีกิจกรรมมากมายให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ร่วมกิจกรรม ณ กศน.ตำบลกุดบาก และกศน.ตำบลนาม่อง วันที่ 24 ถึง 25 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก มอบหมายให้นางสาวนิตยา โชติบูลย์ ครูผู้ช่วย และนางสาวศรีพัชชา สิทธิธร ครูตำบลนาม่อง เข้าร่วมโครงการจัดทำและพัฒนาเครื่องมือวัดผลประเมินผล หลักสูตรการศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร กศน. อำเภอกุดบาก จัดโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอกุดบาก วันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยนางสาวนิตยา โชติบูลย์ ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 12/2563 ประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2563 ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร วันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยครูและบุคลากร กศน. อำเภอกุดบาก เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนเพื่อขับเคลื่อนการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามนโยบายและจุดเน้น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุม PC แกรนด์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยครูและบุคลากร กศน. อำเภอกุดบาก เข้าร่วมงานกิจกรรมวันปีใหม่ กศน. อำเภอกุดบาก ได้นำส้มตำและขนมจีน บริการต่อผู้ที่มาร่วมงาน ณ กศน. จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 ธันวาคม พศ 2563 เวลา 9 นาฬิกา นางปัทมาเวียงอินทร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ 11/2563 ณ หอประชุมอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 ธันวาคม พศ 2563 นางปัทมาเวียงอินทร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก เข้ามอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่ ให้แก่นายปรีชามณีสร้อย นายอำเภอกุดบาก และนายอันนบ พองพรหม ปลัดอำเภอกุดบาก ณ ที่ว่าการอำเภอกุดบาก วันที่ 30 ธันวาคม พศ 2563 กศน.อำเภอกุดบาก นำโดยนางสาวนิตยาโชติบูลย์ ครูผู้ช่วย พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก ร่วมมอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่ ให้แก่นางปัทมาเวียงอินทร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก ณ กศน.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร